เรื่องของการตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็บอกว่ายืนยันว่าผู้ประกอบสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะร่วมมือที่จะมีการตรึงราคาไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ แต่ก็ยอมรับค่ะว่าอาจจะมีการพิจารณาปรับขึ้นนม ยู เอช ที หลังปีใหม่เพราะว่ามีต้นทุนนมดิบที่สูงขึ้นค่ะ นางวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าขณะนี้ผู้ประกอบการสินค้าอุปโภคบริโภคได้ให้ความร่วมมือตรึงราคาสินค้าไปอีกสามเดือนสิ้นสุดที่เดือนมีนาคม
ในชั่วโมงพิเศษ ช่วง สิบสองถึงสิบสาม น.นะคะเนื่องจากว่าสินค้ามีจำกัดเพราะปีนี้ ผลผลิตกุ้งมีน้อย
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากเดิมสิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้ อย่างไรก็ตามยอมรับนะคะว่าผลกระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น และราคาวัตถุดิบนำเข้าปรับขึ้นทำให้สินค้าบางชนิดอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของสินค้านมสดพาสเจอร์ไรซ์และนมสด ยู เอช ที บางขนาดที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติปรับขึ้นราคาน้ำนมดิบให้แก่เกษตรกรเพิ่มกิโลกรัมละ ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อต้นทุนนมทั้งสองชนิดเพิ่มขึ้นอีก สิบสองถึงสิบสาม สตางค์นะคะ ดังนั้นทางกรมจึงอาจอนุมัติให้ปรับราคาขึ้นในปีหน้าสำหรับปุ๋ยเคมีนั้นนะคะ ก็เตรียมให้องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคสนำเข้าแม่ปุ๋ยยูเรียประมาณ หนึ่งหมื่น ตัน มาผลิตเป็นปุ๋ยธงฟ้าจำหน่ายราคาถูกให้กับเกษตรกร และช่วยชะลอการปรับขึ้นราคาของปุ๋ยเคมีในตลาดค่ะ
ส่วนสินค้าอื่นๆที่ยื่นขอปรับขึ้นราคาเข้ามานะคะ ทั้งเหล็ก สายไฟฟ้า แบตเตอรี่ และยางรถยนต์ ยืนยันว่ายังไม่มีการปรับขึ้นราคา โดยผู้ประกอบการยอมตรึงราคาไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม เช่นเดียวกับสินค้าอุปโภคบริโภคและของใช้ประจำวัน รวมทั้งสินค้าอื่นอีกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สดนี่พี่ว่าอาจจะให้ขึ้นเป็นบางไซส์นะคะ ตามภาระ ห้าสิบสตางค์อะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ไปซื้อจากเกษตรกร เกษตรกรก็ มาโวยวายที่กระทรวงพาณิชย์ เจ้าหน้าที่ได้ประสานไปเบื้องต้นนะคะ สินค้าพวกนี้เนี่ยเขาเขาเขาจะตรึงราคาให้นะคะ ถึงมีนา
นอกจากนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็ยังเตรียมจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม ที่กระทรวงพาณิชย์ สนามบินน้ำ โดยนำสินค้าเกษตรและสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ มาจำหน่ายราคาถูกกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคซื้อเป็นของขวัญปีใหม่มากขึ้น และช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ